มันมามาบอกโคงแถ
มึงเอาอีกบ่
อันอ่ะกระทะผีเบ้ยแล้วเขาย่อมาจากหนัง
กระเทยผีบ้าโอ๊ย เอาไอ้เจ้าของหามึงเอ้ย
อาซ้ำนี่ล่ะก่อใจเนี่ยเนี่ยมัน
นี่แม่ขั้วได้บ่เอาตี
นี่
เออแม่ขั้วเด้
แม่ขั้วก็ห่อสิ้นไปให้ผัวตัว
หลวงพ่อได้บัดเนี่ย
หลวงพ่อกับพระตัวประกอบ หอหอจอกอได้เอาอีกบ่
บ่มันสกปรก
มันว่าจังไหนหอจักก่อ
หอจอกออันนั่นกองกัน วัดดีไอ้ค่อยโศก
เอ้า
ว่าข่อยลืมไป ทุกมือนี่เพิ่นขาดน้ำใส่บัดใดข่อยลืมไป
เป็นจังไหน
มือวานนี่ไปล่ำทางอุดรเพิ่นขาดน้ำฉันเจ็บท้องแม่
เออ
ฉันแล่นไปห้องน้ำนั่นแล้วไปเปิดแอร์ออกไปมีแต่ขันบ่มีน้ำ ง่ายมาห้องนี้มีแต่น้ำบ่มีขัน
แมนข่อยกับพ่อคือกัน
เปิดไปห้องนี้มีทั้งน้ำมีทั้งขันแต่ว่าบ่มีก่อนประตู
แสดงว่าพ่อคือกันอยู่
มันจวนใกล้จิเลนและฉันปวดท้องหลายฮือผ่าได้กลางกายขึ้นไปเว้ยขอโทษเด้อ
ไม่หยัง
ท้อแขนนี่แม่
ไม่หยัง
ก้อนขี่ไง คอยเอาคู่เหลียงบุ่มใส่บุ่มใส่หาคู่กับบลง คอยปวดท้องหลายคอยรับตาได้คอยก็ขั้นแม่มันหล่นเลย คอยเอามาเบิ่งเอ้ยมีแต่สูบเห็ดกระด้าง
โอ้ยจะไปกินเขาน้ำมูเด้อ
คอยกินแต่ผู้เดียวซุมือนี่
โอ้เป็นแต่สร้างเนาะ
หวัดดีไอ้ค่อยโศก
โคศกโคศกว่ามันถึง
โคโศกหวัดดีค่ะ
บางนึงหันประกาศนางเอกออกมาจะออกมาเห็นหยัง
เอาว่าสิมาสมัครบริการน้ำมูนี่ล่ะค่ะ
โอ้ยสมัครบริการอันพ่อใหญ่สวัสดิ์เราเด้อผู้ชาย
โอ้ยผู้ยิ่งก็เป็นได้ได้ล่ะค่ะอปอพอล่อเพิ่นก็เป็นแต่นายกเพิ่นกับผู้ยิ่งได้ละยิ่งลักษณ์ล่ะค่ะ
โอ้เออเออแมนคมละวาตัวละเนาะ
แต่ว่าปีนี้เห็นนายกเพิ่นให้คำขวัญออกมาตัวเกี่ยวเกี่ยวกับกระเทย
คำขวัญหยัง ว่าจังไหน
เพิ่นบ่ให้เอิ้นกระเทย
บ่เอิ้นกระเทย
ปีนี้เพิ่นบ่ให้เอิ้นกระเทย
ว่าจังไหน
ผู้หญิงปีห้าหกจกโคยออกมาเยี่ยว
โอ้ยเจ้าของว่าเองก็ว่าแน่
ต่อไปนี้คันวิจากยิ่งลักษณ์ไปนี่เขาใช้กระเทยไปเป็นนายกได้บัดนี้
เอกระเทยเป็นนายกนโยบายสิไปแบบไหนวะ
นโยบายดูดลูกเดียว
พวกเราถอย
เป็นแต่สั่งเนาะ
รับบ่
เออเอารับให้โอกาสทุกคนเออพอรับบ่ให้มันเถียงเป็นปันนี้
ค่ะ
เอา
ค่ะ
จัดแถวหน้ากระดานอย่างหนึ่งเอาจะเป็นบริการมันต้องจัดแถวรวดเร็วทันใจฉับไวคล่องแคล่วเร็วด่วน
อาจารย์เจียว
โอ้ยขนาดบอกจัดแถวยังเซ่อซ่ากันอยู่เอา จัดแถวแล้วใช่ไหมครับเรามานับ ทุกวันนี้นะครับปีห้าแปดนี่เราจะเข้าสู่สังคมอาเซียนเราต้องนับได้หลายภาษา
ค่ะ
เอามานับเป็นภาษากินกันก่อนนับ
เช็ค
ก๋วยเตี๋ยว
เช็คบิน
กูบ่ทันได้แดก
โดนเลย ภาษากินมันต้องเจ๊กหนอซาสีงอนรักเช็คเปอร์ก็จับ
มันสิเสกเงินข่อยข่อยบ่ทันได้กินไหมเนาะ
ข่อยขายก๋วยเตี๋ยวเนาะข่อยก็เซ็กตัว
ใช้ไม่ได้เลยเอาไหม นับภาษากินใช่ไหมได้นับเป็นภาษาอังกฤษนับ
วัน
ทู
เพ่
อุ้ยบางนี่ทมน้ำลายใส่ข่อย
เจ้าไปทำไร่เสร็จแล้วหรือยัง
ว่าได้ชมด้วยล่ะครับ
เล่าวาอยู่วงหนึ่งหัน
คนยุคเก่าผู้หูจากภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษยังไงครับ
ภาษาอังกฤษต้องมี accent เล็กน้อย
accent แบบไหน
ที่
ผมหน้าผากปิวแว่นเลย
อู้ย บัดนี้แมันฉี่กับเธอครับ
เออ
เอาจังซี่ครับ
เอายังไงครับ
นับภาษาอังกฤษไหม
จะให้นับใหม่
คอยเสีย accent ใส่มันครับ
จะเอาคืนใช่ไหม
เอาเถอะครับ
ให้โอกาสให้โอกาสเอานับภาษาอังกฤษครับ one
เธอ
เช่
อุ้ยบัดนี้แมันฉี่แขวครับ
เจ้าคือว่าเสี่ยวเขาเขาก่อน
คอยอ้าปากมันเอาก่อนครับ
เอ้ยเป็นบริการมันต้องรวดเร็วทันใจฉับไวคล่องแคล่วชักเร็วยิงเร็วสิ ยังไม่จะคุ้มครองนางเอกได้ยังไงเอาอย่างนี้ มาทดสอบระบบความฉับไวของประสาทของสมอง ผมจะถามเป็นคำถามแล้วให้พวกคุณตอบมาเป็นคำกลับกัน
ครับแบบไหนครับ
สมมติผมถามว่าไปใส่ไหมตอบว่าป่าใส่ไหม
โอ้ยง่ายโพด
โอ้ยง่ายหนึ่ง
แค่นี้เอง
แค่นี้เองแต่ให้รวดเร็วทันใจนะ
ป่าใส่ใหม่ไปใส่ใหม่
ครับผม
ห้ามลามก
ได้แล้ว
ครับ
ห้ามสะดุด
ครับผม
เริ่มเลยครับปากคอ
ได้ปะล่ะ
ปอคา
บอกนั่นเจงเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่มีแววมีแววจะได้เป็นบริการเริ่มใหม่อีกรอบปากคอ
ปอคา
ปากเข่ง
เต็งขา
ตีเฮง
เตียงหี
ไอ้หอกบอกแล้วไงว่าห้ามลามกไม่ฟังเลยไง
บักขี้ข้าเขาไว้ละมุก
ลืมข่าวครับ
เขาไว้ละมุก
ตีเฮง
เตียงหวี
ใช้ได้ปลาดุก
บุกลา
ปากกา โดนเลยครับถ้าสะดุดโดนทันที
ปากกามันแปลบ่ได้ครับ
ทุกคำถามต้องมีคำแปลมีคำตอบปากกา
ปากกากับปากกานั่นล่ะ
โดนเลยครับโดนเลย
สันดาน
เอาอย่าง
แปลเพราะได้เพิ่นจะมาถามให้โง่ติบอกคุ้ย
แสดงว่ามึงแปลได้ทีงัว
แปลได้ตัวกูเป็นหมอพุ่น
หมออย่างวะ
ตอนหมา
เอ๊ะเขาตอนแบบไหนวะ
มันตอนยังไงอ่ะ
เอาอย่างหัดหำมันมาเลี้ยวออกเอง
มันคือตอนเป็นยานแล้ว
คันสั้นให้หมาตอนหมอแปล
อ้าวจะเปลี่ยนคนแปลใช่ไหม
เออ
ค่ะ
ได้นะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้โดนนะครับไม่ไว้
ค่ะ
มึงจะ
หน้าไม่ว่าใครนะเอาเริ่มใหม่ปากคอ
มึงจะไปไกลไรกล้องมันจับ
ปอคา
ปากเข่ง
เต็งขาเต็งหวี
ตีเฮง ปลาดุก
ฟุกดา
มึงมาก่อนเหรอ
ปากกา
ไปกางา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบเบรกไม่ทันวะ
ไปกาญามันแปลว่าอย่างวะ
เอามันจะแปลว่าป่ากาไง
เอาขันสั้นคอยแปลได้โยเอาไหมเอาไหมเออ
เอาจะเปลี่ยนคนแปล
เออเอาไหมครับ
ทองไว้มันสิหลงไปกาญาหนน่ะ
จะให้แปลใหม่เอาใหม่
กาญา
ไปกาญาไปกาญา
ครับตุ้มนกเขา
เต้านกขุ
ตุ้มนกท่า
ต้านกทุ่ง
ตีหุม
ตุ้มหี
บอกแล้วไงว่าห้ามลามกตีหุม
ไป ไปขึ้นมาสิ
ตีหม
ที่ผมกับตุ้มหวีแหละ
ตุ้มนกจิก
ตีนกกลุ่ม
ตุ้มนกคุม
ไปกาญาครับ
เข้าไปหอดตุ้มนกแล้ว
เอามึงคือว่าไปกาญาสัตว์
โอ้ยกูตัวมึงจะซื้อบอกไม่ลพบุรี
โอ้ยอีสู้สู้
อ่ะ ตุ้มนกคุม
ตุ้มนกคุมแปลว่าได้ครับ
ต้องได้ครับตุ้มนกคุม
ตุ้มนกคุมกับตุ้มนกคุมนะ
ไม่ได้โดนเลยครับไม่ได้โดนเลย
คันสั้นมึงแปลมึงดูอีควาย
โอ้ยกูได้เบิดละบอกว่า
เอาให้มันแปลมึงดู
เปลี่ยนคนแปล
ได้ค่ะ
ได้นะไม่ได้โดนนะครับเอาใหม่อีกรอบตุ้มนกเขา
ค่ะ เบิ้งกู
เต้านกขุ
ตุ้มนกท่า
ต้านกทุ่ม
ตีหุม
ทุ่มหวี
ตุ้มนกจิก
เตรียมนกจูบครับ
ตุ้มนกคุม
ต้อยนกขุมนุ่มนี่
เกือบเบรกไม่ทันว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อยนกขุมนุ่มมันแปลว่าอย่างไร
แปลว่าตุ้มนกขุมน้อย
ว่าจะเล่นแต่แนวนี้ถ้าข่อยถือตีผู้เดียวพด
โดนคนเดียวใช่ไหมครับ
เล่นแนวใหม่ซะ
เอาอย่างนี้มาร้องเพลง
เออลองเพลงนี้มักหลาย
เพลงต้องเอาเพลงดังในอดีต
โอ้ยข่อยร้องได้สมัยพระพุทธเจ้าพุ่น
ฟ้อน
เพลงอย่างครับ
เอากระจิฟ้อนใส่
อีมีนาลสกาเลนาตังธัมมังอภิพุทธยามา
ผ้าให้บุญแม่มึงต้นเนี่ย
เพลงดังในอดีตมันยกล่องเคยได้ฟังไหม
บ่
เออ
ไม่เคยฟัง
ค่ะเกิดบ่ทันค่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยรุ่นนี้เกิดไม่ทันรุ่นอื่นมันจะเกิดทันวะเนี่ย
สมัยใต้ตะเกียงเกิดบ่ทันค่ะ
แมนอยู่
เอ้า อันนี้คนรุ่นใหม่สองคนนี้เคยฟังไหม
ไม่เคยฟังเลยพี่
คนรุ่นใหม่ดูหน้าแล้วกูรับไม่ได้เลยวะ เอ้าเอ้า ถ้าไม่เคยฟังเดี๋ยวจะร้องให้ฟังครับ
ครับ
มันยกล่องนะ
ครับผม
เอาดนตรีครับอาจารย์นักดนตรีมาเลยครับ มันยกล่องฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
โอ้ยเพลงนี้ล่ะข่อยมากหลาย
เออ
สมัยอยู่ในท้องยี่แม่ข่อยฟังสุมือ
ฟังแบบใหญ่
แม่ข่อยพาฟัง
เอ้ย
อยู่ในท้องแม่กับฟังได้เนาะ อ้าว ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้นะครับ
พอร้องให้ฟังบอกได้กันทุกคนนะครับกติกามันมีอยู่ว่าไม่หอดปากผู้ใดผู้นั้นต้องร้องต่อเนื่อง
ครับผม
ห้ามสะดุด
ครับ
แล้วห้ามถามว่าใครล่ะ
ครับ
เข้าใจใช่ไหมครับเข้าใจเริ่มเลยครับ
เข้าใจค่ะ
มันยกลอง
ฟักทองแตงไทย
สาวๆหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าห้ามถามว่าใครล่ะไม่ฟังหรือไงคุณนั่นแหละร้องไปเลยเอ๊ะไม่
ร้องเพลงไปเลยมึงไปถามหาโคตรพ่อมึงตี
ไม่ได้ เอามาอีกรอบ
มันยกลอง
ฟักทองแตงไทย
สาวๆหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะใครล่ะ
ถามสองครั้งโดนสองครั้งถามทำไมว่าใครล่ะให้ร้องไปเลย
คอยลองอยู่นี่ล่ะห้วย
เออ
ถือ
ใช้ไม่ได้เลยเอามาอีกรอบเสียเวลาเพื่อนเขาเอา
เอาไหม
มันยกลอง
ร้องเพลงอ่ะ
ฟักทองแตงไทย
สาวๆหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะใครล่ะใครล่ะ อีหยังเดี๋ยวเนี่ยห้วย
มันบ่ถือก
มันมาถือกดิ มึงลองลองมาดูมึงสิลองมองไหนวะ
กูจะหัวดอก
เอาเอาไหมให้มันลองดู
จะเปลี่ยนคนร้องใช่ไหม
เออ
ค่ะ
ได้นะบอกแล้วไงว่าห้ามถามว่าใครล่ะเอ้าเริ่มใหม่
มันยกลอง
ฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
เออ
อ่าเห็นว่าว่า
น้อยใจน้อยใจ
มันล ลงมองนี่ที
เออนี่แล้ว
โอ้ยขันลงมองนี่กูลงได้อยู่เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออเออเอ้ย
เออเอาไหมเอาไหม เอาเอาไหมครับเอาไหมครับ
ได้นะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เอาใหม่อีกรอบเอาเริ่มใหม่อีกรอบก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเอาเริ่มใหม่
เออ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  มึงอย่าใครล่ะเด้อ
มันยกลอง
ฟักทองแตงไทย
สาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
เออเออ
เออแล้ว
มันน้อยใจน้อยใจใครล่ะ
ถามทำไมว่าใครล่ะ
โอ้ยเอาเล่นแนวไม้สักคอยจึกตีผู้เดียวคือเก่า
เอาอย่างนี้ ร้องเพลงเหมือนเดิมก่อน ผมจะขึ้นต้นให้ก่อนแล้วหาเพลงมาต่อเนื่องให้จบเพลงให้ได้คนละเพลง
โอ้ยได้ครับสบายได้ครับ
ได้ไหม ได้กันทุกคนนะเอาเริ่มต้นก่อนเอาคำว่าไป
ได้ค่ะ
ไปเที่ยวกันไหม
ไหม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 
จะไปก็รีบไป
ไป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 
ไปกับพี่แหละ
สุดยอดพอครับพอเอาคนต่อไปไป
ไป
ไปเป็นเพลงไปเป็นเพลง
เพลงเพลง
เร็วด่วนเลย
ไปเที่ยวกันไหมไหม
เอาเขาลองแล้ว
เอาใหม่
ไปไปไปเหมารถ เหมารถไปพัทยา
โอ้ยใช้ได้
ไปไปไปเหมารถ
เอาพอแล้วพอแล้ว
เหมารถ
พอพอพอเอาคนต่อไปไป
ไปนะต้องเอาปลาร้าไปด้วย ยามกินข้าวสวย
พอแล้วพอพอ
ที่ได้ใส่ต่ำบักฮุง
เพลงเนี่ยต้องเอาเพลงตลาดตลาดหน่อยพอร้องขึ้นให้ท่านผู้ชมรู้ด้วยว่าเป็นเพลงของใคร
เอาน้ำปลาร้าก็ซื้อมาแต่ตลาดนั่นตัว
แล้วมันเพลงใครล่ะ
เพลงฉันเองค่ะ
แต่งเองใช่ไหม
แต่งเองค่ะ ร้องเองค่ะ
ร้องเองแต่งเอง
ผ่านค่ะ
ประกาศผ่านเองเลยเอาต่อไปไป
ค่ะ
ไปสิครับ
ครับไป
ไป ถิ่นอุบล เจอแต่คนงามงาม
ใช้ได้
สมและสมนา
พอครับพอใช้ได้ครับเสียงดีมากครับ
ม คนงามแห่งเมืองดอก
พอแล้วครับพอครับพอพอเอาไปถิ่นอุบลใช้ได้มีไปต้องมีมา
มาน้องมาอาอิสิพาไปอยู่อีสานไปกินและแกงเห็ดละโงกละสดน้ำโกโก้ละดอกดูดอกกา
ใช้ได้พอครับพอไปมา
มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลนอ
เอ๊ะเพลงนี้มันบอกไปทำไมอายบ้านมาไม่ใช่เหรอครับ
มันลอกถีกอยู่ครับตีกระดอกเบี้ยแท้
ไอ้หอก
เพลงยำยโสธรมาทำไมให้อายบ้านนาน่ะ
โอ้ ไม่มีสิทธิ์ตีโคศกไอ้หอก
โคศกผิดกติได้เขาหรอครับ
เออมา
มาได้ไอมากินแกงไก่หัวตะไคร้ใส่พร้อมปลาลาใส่น้ำจำไอ้จำน้องที่น้ำทั้งโสดแกงปลาโหลดใส่บักอือน้อย
เดี๋ยวพอพอครับพอพอ เพลงใครครับเพลงใคร
เพลงเจ้าของค่ะ
เพลงเจ้าของอีกแล้ว
ค่ะ
บอกว่าให้เอาเพลงตลาดตลาดหน่อย
เอาบักอือก็ซื้อมาตลาดคือเก่าละจ้ะ
เอาอนุอนุโลมให้กันแล้วกันเอามา
ทานค่ะ
มาถิ่นอุบล
เนี่ย
โดนเลยครับโดนเลย ตอนแรกคุณบอกว่า
ไปถิ่นอุบล
ไปถิ่นอุบลแล้วตอนนี้ทำไมมีมาถิ่นอุบลครับ
มา
อ้าวมีมากก็ต้องมีไปสำหรับผ่านครับ
ประกาศผ่านเองเลยเอ้า
หาด
ยาม
อุบลเนาะ
ยามเมื่ออยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละหลายหลายครา
เอ้าไปตีเขาทำไม
ไม่ยังไม่ยังบาดเจ็บไม่ยัง
โอ้
ไม่ยัง
เพลงนี้ผมคิดไว้แล้วครับ มันเอาไปร้องก่อนเลยเนี่ย
เพลงบ่อืดมึงก็เอาเพลงใหม่ปีหยัง
มึงคิดไว้แล้วเขาเอาแล้วมึงก็ต้องเอาเพลงใหม่ดิ
เพลงบ่อืดบ่อยากเต็มตลาดอยู่
เอามาที่คิดทันหรือ
ยาม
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 สะดุดโดนเลยยาม
เร็วๆยาม
ยามไหนสิได้กอดสมาคิดหอดคักแน่ทาน
ใครจะให้มึงกอดหน้าจะกระผีเอายาม
ยามตะวันคำแรงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแค้นผู้ใดว่าวอ
เออเพลงนี้เอาพอแล้วครับ เออเพลงนี้ใครได้ยินอยู่เพลงใครครับเพลงใคร
ตายค่ะ
เออใช้ได้เพลงตลาด เอายาม
ยามสิครับ
ครับยาม
ยาม
ถิ่นอุบล
ซุ่มนั่นมาแล้วผ่านครับ
ไปไหนมาไหนมารอดอุบลเลยนะมึงเนี่ย เอาอย่างนี้ครับเล่นรีวิวประกอบเพลง
เออ
แม่นข่อยมาก
รีวิวประกอบเพลงมาเล่นกันทีละสองคน
สองคน
ใช่
มีอย่างแน่
ตกลงกันว่าใครจะเป็นพระเอกนางเอก
และ
ฮะ
มึงเป็นนางเอกกูเป็นพระเอก
เฮ้ยเสียใจนะคะกูบ่คู่กับคนโง่ค่ะ
เนี่ย
บักผู้ให้ให้เนี่ยไปเป็นคู่มันโลด
เอา คือว่าคักแน่ใช่
เออเอาได้ครูบักผู้ให้ก็เอา
งอก
เออ
คู่กันเหรอ
เออ
โอ้ยคนผู้ให้ทวงกันแล้วแล้วใครจะเป็นพระเอกนางเอก
ผมเป็นพระเอกอย่างเดียวครับ
อ๋อมันสิบ่อาจทั่วดำคอยอยู่บอก
ตกลงจะเล่นไหม
เล่นครับเล่นครับ
เล่นนะ
เออว่าจะได้
อ้าวกติกามันมีอยู่ว่าผมจะเป็นคนร้องเพลง
ครับ
เออ
เพลงว่าไปยังได้เฮเลนไปยังสั้น
ครับ
ว่าตีให้ตีว่าคายคา
เออ
ว่าขอโทษต้องขอโทษ
โอเค
ครับ
ว่าวายก็วาย
อืม
ว่ากอดก็กอด
ใช่
ว่าจกก็จก
อยากจะฉกมากเลยนะอ้าวเริ่มเลยครับอ้าวดนตรีมาเลยครับ
ครับเริ่มครับเริ่มครับ
มาเอา
เอาให้สมจริงสมจังหน่อยนะ ฆ่าให้ตายฆ่าให้ตายฆ่าให้ตายคนจะร้ายเอาไว้ทำไมคนดีถึงมีที่อยู่คนดีถึงมีที่อยู่คนเจ้าชู้ต้องฆ่าให้ตาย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 
เฮ้ย
โอ้แม่คุณทูลหัวสงสารผัวบ้างหน่อยเป็นไร ผัวผิดโปรดชิดอภัย ผัวผิดโปรดชิดอภัยแต่ว่าเมียจังไรมันต้องฆ่าให้ตาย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 
ตายเฮ้ย
สุดยอด
เอาจังสี่ครับ คอยสิเป็นผู้กำกับ ให้อีปอบนี่มาเล่น
ผู้ใดเป็นปอบ
มึงนั่นละ
ผู้ใดเป็นปอบแม่
มึงเป็นหยัง
เป็นกะลีว้าย
เออ
กล่าววาวะ
ให้อีกะลีนะมาเล่น
ขอบคุณค่ะ
มาบักนั้นมาเป็นครูมัน
มาอ้ายมา
มึงต้องเสียผู้กำกับเด้อ
ค่ะ
เอาเริ่มเจ้าลองคือเอา
เปลี่ยนผู้กำกับ
เออ
ผมเป็นคนร้องเหมือนเดิมใช่ไหมครับเอาได้เลยครับท่าน
ครับอะไรครับ
ตบให้ตายตบให้ตายคนจะร้ายเอาไว้ทำไม คนดีถึงมีที่อยู่คนดีถึงมีที่อยู่คนเจ้าชู้ต้องตบให้ตายตบให้ตาย
ว้า
โอ้โห เสียงดังฟังชัดเอาบาทเดียวคุ้มค่าเลยบ่
มึงเบิ่งกูบอกเลยนะ
กูปวดหัวแล้วสู
กำกับมึงต้องเสียกูสักตัว
กูเล่นดีกูมึงหมดตัวล่ะ
เอาสาธิตไว้ครั้งสุดท้ายเอา ครั้งเดียวนะ
อันเดียว
เอาเริ่ม
เอาสาธิตไป ฆ่าให้ตายฆ่าให้ตาย
มึงต้องเห็นแบบนี้
ท่านี่ที
เอาไหมเริ่ม
มากูถือบัตรเนี่ย
เปลี่ยนมาอีกรอบหนึ่ง
ให้คอยถือซะเป็นหยัง
เอาดนตรีมาเลยครับ ตบให้ตายตบให้ตายคนจะร้ายเอาไว้ทำไมคนดีถึงไม่ที่อยู่คนดีถึงไม่ที่อยู่คนเจ้าชู้ยังตบให้ตาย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 
ไปแล้วไปไปแล้วแล้วแล้ว
ตบให้ตายตบให้ตายตบให้ตายโอ้โหจานบินโอ้ไม่เท่ากับบินนะ โอ้ปาดโอ้ท่าลบจัด คนแห่งบ่หลายแห่งอารมณ์เสียเสกันทนอบัด
สร้างนักเลงคักแน่แท้ ว่าแต่ล้มเสียแล้วครับเหล็กตัวน่ะ มันเดือดสี่คนน่ะ
การแสดง
ว่าแต่แสดงแล้ว เก่งสติงอก อ่ะโธ่
โอ้บ่งอกแท้เว้ย
วางงอกถอดปั๊บเลยเนาะ
ทำทางงอก
นักเลงผู้เขียวเตียนดวนกันบ่
อ๋อ
ตัวเตี้ยๆซ้ำนี่บริยานเด้อ อย่ามาล้วนนักเลงเก่าเด้อ ระยะนี้กูเตะไปเลงเด้อ
เอาศูนย์
เฮ้ยเสียว
เอาพอได้ศูนย์พอ
อ๋อ
ว่าแต่พอแหละครับ แม่นบอกจะว่า ปัญญามซ้อมมันตีกูตีกูคนตัวในหัวคนว่า เบิ่งดูว่าเขาตีทำไมสิตายสิตี
บ่บ่ตาย
นิสัยบ่ดี อิสาน
มันคือกาวา
ข่อยย่านมันหลายจนเกือบหลุด
โอ้แต่เหลือตนเจ้าเนาะพ่อเนาะเอาลูกชายเจ้าบ่เป็นติพ่อ
อืม ลูกข่อยอยู่
เอามันคือกาวาเจ้า
เดี๋ยวเข้าไปนี่สิยึดอีเข็มเมียมัน
โอ้ย พ่อกับพ่อได้เนาะ
อืม
เออเจ้าสิเข่าพ่อปะเนี่ย
เขา
เอาสดๆจากบาทนะครับพี่น้องครับ ครับ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่